โอ๊ย
เฮ้ย กระเฉดครับ เป็นอะไรไหมครับ
จ้องขนาดนี้ กระเฉดเขินนะคะ
วันนี้ แอบแซบนะครับเนี่ย
แล้วดีหรือไม่ดีล่ะคะ
ดีสิครับ กระเฉดแบบแซบก็น่ากินดี
ต่วยพูดอะไรเนี่ย ฟังดูทะลึ่ง
อ๋อ ไม่ชอบเหรอครับ
จริงๆแล้วก็ ชอบค่ะ
แล้วที่ว่าจะมาหาสมบัตินี่ยังไงล่ะครับ
ต่วยคะ ต่วย อยากลอง เล่นเกม แผนที่ กับกระเฉดดูไหมคะ
อืม น่าสนุกดีนะครับจัดมาเลย
ก่อนอื่นเลย อย่างแรก แผนที่ อยู่ที่ พี่ยามเฝ้าตึกค่ะ
ฮะ โอ้โห คือผมต้องไปคุยกับพี่ยามใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะ
เฮ้ยกระเฉดครับ โอ้ย เป็นเดทที่แปลกใหม่มาก มากกว่าเจอผีอีก พี่ครับ พี่รู้ไหมครับว่าแผนที่ของกระเฉดอยู่ที่ไหนอ่ะ
อ่ะ น้อง พี่อยากเป็นรปภหน้าที่ของรปภอะไรอยู่ไหนอ่ะรู้หมดเนี่ย
อ๋อครับ
แต่ว่า พี่ให้ไม่ได้นะ
เอ้าทำไมครับพี่
อ้าว คืออย่างนี้ น้องกระเฉดเขาบอกพี่เอาไว้ ถ้ามีใครมาถามอะไรเนี่ย ให้เค้นเอาเองน้อง
ได้เลยครับ งี้จะให้ผมชิงแผนที่จากพี่ก่อน หรือจะให้ผมถามเรื่องที่กระเฉดฝากผมมาถามพี่ก่อนดีครับ
น้อง พี่อะว่าเอาเรื่องของน้องก่อนเลยเพราะว่าพี่อะเวรตรงเนี้ยทั้งคืน
อ๋อขอบคุณครับพี่ คือใครๆเขาก็รู้นะว่าพี่ขี้ลืม กระเฉดเขาเลยอยากให้ผมมาเช็คว่าพี่จะลืมหรือยังว่าแผนที่อยู่ที่ไหน หายไปเดี๋ยวจะยุ่ง
ไอ้ น้องเฉดนี่มันรอบคอบจริงๆเว้ย <laughs> เอางี้น้อง ถ้าน้องบอกพี่ได้ว่าแผนที่อยู่ที่ไหนนะ เดี๋ยวพี่จะบอกเองว่าใช่หรือไม่ โอเคปะ
โอ้โห พี่นี่เหลี่ยมไม่เบานะครับ เกือบหลอกผมได้ละ ถ้าผมบอกพี่ก่อนน่ะ ผมจะเช็คได้ไงว่าพี่ลืมหรือเปล่า
คิดว่าจะหลอกมันได้แท้ๆเลยนะเนี่ย อ่ะ อย่างนี้ อ่ะ เนี่ยเอาไป
อ่ะ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
มา ที่กระต่ายสิคะ
แล้วนี่ผมต้องทำอะไรกับตัวกระต่ายนี้หรือเปล่าครับ
หากระดาษคำถามให้เจอค่ะ
อืม ผมไม่เห็นอะไรเลยนะครับ
ไม่แกล้งสิคะ ขี้แกล้งอ่ะ
ไม่ได้แกล้งครับ ผมไม่เห็นอะไรเลย ในปากกระต่ายก็ไม่มีนะครับ เหมือนเขาจะฟันผุนิดนึง สงสัยกินแต่ผลไม้ จริงๆผมเจอกระดาษแล้วครับ แล้วก็ผมก็ไม่เคยรำคาญกระเฉดเลยด้วย
แหว่ <laughs>
มีคำใบ้อะไรเพิ่มเติมไหมครับเนี่ย
พลิกด้านหลังแผนที่สิคะ
อ๋อ อืม อันนี้คืออะไรเหรอครับ
สมบัติค่ะ คือรูปต่วยที่กระเฉดเคยวาด กระเฉดไม่ถนัดวาดคน กระเฉดก็เลยวาดต่วยตามความคิดของกระเฉดเองค่ะ
ดีแล้วล่ะครับ ถ้าวาดหน้าเหมือนผมจริงๆอาจจะไม่ดูดีเท่ารูปนี้แน่ๆขอบคุณสำหรับสมบัตินะครับ
ต่วยคะ
ครับ
ถ้าคนไม่สนิท แต่แวะเอาขนมไปให้บ่อยๆ จะได้ไหมคะ
อืม แบบนั้นผมว่าก็เรียกว่าสนิทแล้วนะครับ
แล้วถ้าเป็นวันเกิดของทุกปี คนไม่สนิท เอาของขวัญไปให้ได้ไหมคะ
ผมเองก็ยังไม่เคยรับของขวัญจากคนที่ไม่สนิทนะครับ ถ้าเป็นคนที่รู้จักกันเอาของมาให้ผมก็รับหมดแหละครับทำถึงขนาดนี้กระเฉดชอบผมใช่ไหมครับ
เวลาไหนที่กระเฉดไม่ได้วาดรูป กระเฉดก็จะคิดถึงต่วยตลอดเลย วันนี้กระเฉดเลยอยากจะขอโอกาส บอกอะไรต่วยหน่อยได้ไหมคะ
เป็นแฟนกันนะ
แล้วต่วยจะชิงพูดก่อนทำไมล่ะคะ ขี้แกล้งอ่ะ
ก็รู้นะครับว่ากระเฉดจะพูดอะไร